อ่าทุกคนนี่จะพาดู หม่อนค่ะ อันนี้หม่อนเชียงใหม่ เปรี้ยวๆหวานๆใครชอบกินเปรี้ยวให้กินสีแดง ใครชอบกินหวานให้กินสีดำ ยิ่งตัดยิ่งออก นะคะ นี่เห็นไหม อันนี้คือตัดตัดแล้วแตกยอดใหม่ เรื่องจริงค่ะ เยอะมากๆ ข้างบนนี่ อ่าเดี๋ยวซูมให้ดูเห็นอยู่นะคะ แล้วก็บนนู้นอีกเป็นมะม่วงแก้วจ้ะ มะม่วงแก้วเดี๋ยวพาดูตรงนี้ ยิ่งตัดยิ่งออก นี่เรื่องจริง มะเขือก็ใช้ได้นะสูตรนี้ เห็นไหมยิ่งตัดยิ่งออก อันนี้มะเขือลายม่วงนะทุกคน นี่เห็นไหมจริงๆต้นใหญ่ละเล็กทำสาวให้ นี่ สองต้นค่ะทำสาวให้ใหม่เนาะแล้วก็นี่ เนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากก็คือหม่อนนะ มีประโยชน์มากนะทุกคน เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ออกนะ พอตัดก็คือติดลูกเลย และถ้าอยากให้ลูกใหญ่นะ ใส่น้ำหมักลงไป นะคะ ใส่น้ำหมักลงไป บำรุงด้วยปุ๋ย ลูกก็จะใหญ่ โอเค อย่าลืมไปตัดนะคะ ได้กินลูกหม่อนตลอดปีเลย ไม่เกี่ยวว่าเป็นฤดูไหนนะคะ ออกให้กินตลอดปี แค่นี้นะ บ๊ายบาย